ว่าคุณต้องรับไปกี่เดือนกี่ปีถึงจะคุ้มดีกว่า ตอนนี้มีไอ้ตอนสิงหามีสะสมอยู่เท่าไหร่
ตอนสิงหาเหรอคะ
แสนเท่าไหร่ ใช่
คือณตอนนี้ไม่
ตอนนี้มีสะสมอยู่เท่าไหร่ตัวเลขที่มันสะสมอยู่
174,853.1
170,000เลยเหรอ
ใช่แล้วค่ะ
โอ้โห
โอ้ my god
เอาเพลงอะไรดีอะ
ตาตกใน อ๋อ
ขาดทุนบักโกกเลยอะ170,000เท่าไหร่นะ
4,853.16
4,800นะ
53
174,853ใช่ไหมตอนนี้ยังตัวเลขนี้ยังดูให้ช้ำใจนะเนี่ย
ใช่ ใช่ใช่
พี่หมอพูดไปให้คุณช้ำใจที่สุดแล้วต่อไปคุณไม่ต้องช้ำใจอีกแล้ว
จริงนะคะ
คุณไม่ต้องช้ำใจอีกแล้ว ถ้าลุกขึ้นมาต่อสู้อ้าวนะ174853เนาะคุณฝากคุณส่งมาตั้งแต่ปี42อ่ะแบบนี้ถูกไหม
อืมตั้งแต่40แล้วมั้งคะ
40เหมือนกันเลยเราทำงานพร้อมๆกัน
<laughs>
<laughs> ส่งเนี่ยปี40เราลองมาคิดคำนวณบำเหน็จที่จริงๆที่คุณควรจะได้ นะบำเหน็จที่คุณควรจะจริงๆที่คุณควรจะได้นี่ นะอ่ะข้อ1แค่ข้อ2เนี่ยมันรวมกันมาเป็นข้อตรงนี้17นะ
ค่ะ
ไม่งงเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อปีที่แล้วจะได้ดอกเบี้ย 75% ขั้นต่ำเนาะคุณคูณด้วย 1.1.75 ได้เลย นะเพราะฝากมาทั้งหมด25ปีเศษๆถูกไหม
ค่ะ
ถูกไหมตั้งแต่ปี42เนาะเพราะว่าเราเริ่มสะสมมาปี42จนถึงกระทั่งปี67นะเดือนสิงหาเท่ากับ25ปีกับ8เดือนนะเราตัดให้เหลือ25ปีพอนะดอกเบี้ยมัน 3% กว่าๆเราตัดเหลือ3ไม่งงเนาะ
ค่ะ
ไม่งงแล้วเราไม่คิดทบต้นด้วยเราคิดมันไป25ปีเนาะคูณด้วย
อืม
1.75 เนาะเอาตัวเลขเนี่ยคูณ ด้วย 1.75 300,000
อืม
300,000เอาไปหาร
ลุงนี้รับบำเหน็จก็ดีนะคะลุงนี้รับเป็นบำเหน็จจ้ะ300,000
ด้วยเนาะหารด้วยอะไร1680นะได้เท่าไหร่182งวดนะเอาไปหาร10หารเท่าไหร่หาร12นะ15ปี
15 ปี
นะตอนนี้เพิ่งรับไปยังไม่ถึง5เดือน
ต้อง ต้องรับอีก